นี่เลยครับเรามาดูต้นนี้เลยครับต้นอะไรเดี๋ยวเรายังไม่บอกนะครับจะพามาดูก่อนนะครับ ว่าเป็นต้นอะไร เดี๋ยวให้ไปดูใบใกล้ๆนะครับ นี่เป็นใบของมันนะครับ ใบเป็นแบบนี้นะครับ ดมดูแล้วนะครับ เอามาหนึ่งใบลองมาดมดูก่อน กลิ่นหอมครับหอมเหมือนกับกลิ่นวิกเลยนะครับวิกที่แก้หวัดนะครับ นี่โคนต้นเขาจะติดไว้เลยเขาล้อมไว้อย่างดีเลยนะครับต้นนี้น่าจะหายากครับผมว่า นะ เขาติดเอาไว้ว่า no entry ห้ามเข้า ห้ามเข้าไปนะครับดูครับเขาล้อมไว้อย่างดีเลยนะครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นต้นอะไรใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า เอ๊ะต้นแบบนี้ นี่เลยครับต้นอะไรต้นอะไร ต้นการบูรครับไม่เคยเห็นมาก่อนเลยต้นมันอ่ะเคยรู้แต่ว่ามีการบูรแต่เรายังไม่เคยเห็นต้นมันนะครับอันนี้คือต้นการบูรนะครับ นี่ครับเป็นต้น แต่ใบมันมีเยอะขนาดนี้เลยนะแต่ผมไม่รู้ว่าวิธีการสกัดเอาการบูรเขาเอามาจากไหนเนาะ แต่ดมแล้วหอมมากครับหอมกลิ่นแบบคล้ายๆกลิ่นวิกเลย นี่ครับต้นนี้อยู่ที่สวนบวกหาดนะครับเชียงใหม่นะครับใครอยากรู้ใครอยากดูใครอยากเห็นอยากดู ต้นเป็นๆมันเป็นยังไงลองมาดูได้นะครับเพราะว่าปกติเราจะไม่เคยเห็นโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่แล้วจะไม่รู้จักเลยนะครับว่าต้นการบูรนะครับต้นนี้เป็นต้นของโอ้พระท่านนายก พลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับ ปลูกเมื่อ 18 มกราคม 2524 24 34 54 64โอ้30 กว่าปีแล้วครับเนี่ย ได้ต้นขนาดนี้นะครับ30 กว่าปี ครับถ้าใครอยากมาดูต้นจริงๆก็หรือใครมีข้อมูลอะไรก็ช่วยแนะนำหน่อยนะครับว่าการบูรวิธีการที่เขาเอาทำออกมา จนเป็นผงการบูรเขาทำยังไงกันนะครับ นี่เลยครับเรามาดูต้นนี้เลยครับต้นอะไรเดี๋ยวเรายังไม่บอกนะครับจะพามาดูก่อนนะครับว่าเป็นต้นอะไรเดี๋ยวให้ไปดูใบใกล้ๆนะครับ นี่เป็นใบของมันนะครับใบเป็นแบบนี้นะครับ ดมดูแล้วนะครับ เอามาหนึ่งใบลองมาดมดูก่อน กลิ่นหอมครับหอมเหมือนกับกลิ่นวิกเลยนะครับวิกที่แก้หวัดนะครับ นี่โคนต้นเขาจะติดไว้เลยเขาล้อมไว้อย่างดีเลยนะครับต้นนี้น่าจะหายากครับผมว่า นะ เขาติดเอาไว้ว่า no entry ห้ามเข้า ห้ามเข้าไปนะครับดูครับเขาล้อมไว้อย่างดีเลยนะครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นต้นอะไรใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า เอ๊ะต้นแบบนี้ นี่เลยครับ ต้นอะไรต้นอะไร ต้นการบูรครับ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยต้นมันอ่ะ เคยรู้แต่ว่ามีการบูรแต่เรายังไม่เคยเห็นต้นมันนะครับ อันนี้คือต้นการบูรนะครับ นี่ครับเป็นต้น แต่ใบมันมีเยอะขนาดนี้เลยนะ แต่ผมไม่รู้ว่าวิธีการสกัดเอาการบูรเขาเอามาจากไหนเนาะ แต่ดมแล้วหอมมากครับหอมกลิ่นแบบคล้ายๆกลิ่นวิกเลย นี่ครับต้นนี้อยู่ที่สวนบวกหาดนะครับ เชียงใหม่นะครับ ใครอยากรู้ใครอยากดูใครอยากเห็น อยากดูต้นเป็นๆมันเป็นยังไงลองมาดูได้นะครับ เพราะว่าปกติเราจะไม่เคยเห็นโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่แล้ว จะไม่รู้จักเลยนะครับ ว่าต้นการบูรนะครับ ต้นนี้เป็นต้นของโอ้โหพระท่านนายก พลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับ ปลูกเมื่อ 18 มกราคม 2524 24 34 54 64 โอ้ 30 กว่าปีแล้วครับเนี่ย ได้ต้นขนาดนี้นะครับ 30 กว่าปี ครับ ถ้าใครอยากมาดูต้นจริง ๆ ก็ หรือใครมีข้อมูลอะไรก็ช่วยแนะนำหน่อยนะครับ ว่าการบูรวิธีการที่เขาเอาทำออกมา จนเป็นผงการบูรเขาทำยังไงกันนะครับ